เราไปทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมนะครับก็จะมาสอนโหลดโปรเอ้ยไม่ใช่สอนโหลดดิ <coughs> มารีวิวโปรตัวเก่านะครับ ที่อัปเดตมาตัวเป็นตัวใหม่นะครับ โอเคนะครับก็ นะครับ โอเคครับวันนี้คือมาสอนเปิดตัวลงนั้นไปครับ โอเคให้ทุกคนผมใช้เป็นตัวระเอฟนะครับเพราะตัวอะไรไฮโดรเจนมากระตุกแล้วครับ มันกระตุกเกินต้านนะ ให้ทุกกดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะขึ้นมานะครับ เฮ้ยทุกคนมันมีตัวใหม่เข้ามาใหม่อีกแล้วนี่เลยผมจะไปทำให้นะครับ คลิปนี้ ไม่ต้องสังเกตใจก็ได้ครับเราทำให้อยู่แล้ว โอเคแล้วก็เปิด auto ฟาร์มเวลนะครับ นี่คือผมเลือกเป็นหมัดนะครับผมไม่เลือกดาบเพราะว่าผมไม่ได้อัพดาบนะครับ โอเคตอนนี้คือกำลังนะครับโอเคตัดภาพไปเลยเนาะ นะทุกคนเมื่อกี้ก็ไป โอเค ตอน <laughs> วันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยครับว่าตื่นเช้ากันไปหน่อยนะครับ โอเคเป็นตู้ฟังไว้แล้วกันมาไปดู auto ลงดันดีกว่าเรานะครับ ไปดู auto ลงดันดีกว่าป่าเถอะก่อน ผมเลือกเป็นดันโมจินะครับ ปึ๊บแลกชิปได้คุณนะครับ เมือง ให้มันไปให้แป๊บ นี่ครับตรงไปให้ทุกคนก็เปิดตามที่ผมเปิดเลยนะครับ แล้วโอเค Yes sir. Yes sir. Yes sir. โอเคครับคือ วันนี้นะครับผมมีเกมกลับมาแจกนะครับถ้าคลิปนี้ถึง2 หรือ 3ใจนะครับ ผมจะเอาไอดีมาแจกนะครับ เป็นไอดีโมจิตื่นนะครับใช่ครับไอดีโมจิตื่นนะฮะ แล้วก็มีไอดีเสืออีกเสือมัดครบอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ กิโลตื่นเอ้ยไม่ใช่กิโลถาวรนะครับแล้วก็ เสือถาวรแล้วก็ บิ๊กมัมถาวรแล้วก็พาถาวรนะครับ แล้วก็ระดับคู่โอที่ใช้มืดนะครับ ใครอยากได้นะครับกดใจไปเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอามาแจกนะครับ โอ้ ต้องกดซื้อแล้วเหรอเนี่ย พ่อหนุ่มน้อย โอเคนะครับ ก็ให้บอสตายก่อนนะ เฮ้ย บอสจะเกิดแล้ว บอสจะเกิดแล้ว เฮ้ย บอสเกิด บอสเกิด ต้องทำเป็นบอส อ๋อ บอสหาย ทุกคน บอสหายไปไหนอ่ะ ปิดแป๊บหนึ่งมันจะจบแล้ว ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะ โอเคครับ สกิลครบแล้วนะครับ ผมซื้อสกิลครบแล้วนะ ก็ขอไปก่อนนะครับทุกคน ราตรีสวัสดิ์ เฮ้ย ไม่ได้ ราตรีสวัสดิ์ กูตายตอนเช้า โอเคนะครับ ก็บาย